สี่บนล่างเลย สี่หกสี่หนึ่งฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ มาทั้งสี่บนล่างเลยค่ะ มาสี่บนล่างเลยค่ะ วู้ เดี๋ยวงวดหน้าให้เลยในไลฟ์รอเลย นี่ไง มันด้วย งวดหน้าจัดตัวฟันให้ในไลฟ์เลยเอาไหม เนี่ยเดี๋ยวปล่อยในไลฟ์นี้เลย ฟันสี่ใครเป็นสายวิ่งสายลูดบอกแล้วว่าสี่มาแน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน ป๊าป๊ายังมาผมให้หน่อยหาให้หน่อย
เดี๋ยวผมอยู่บ้าน ไม่อยู่บ้าน
ไปดูในรถก่อน
เขาเอาเขาไม่ได้เอามา
ไปดูในรถไปหาในรถตามลิ้นชักตามอะไร สี่บนล่างค่ะสี่บนล่างฟันสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ของงวดหน้าเดี๋ยวให้เลย ของงวดหน้าให้เลย โหทำไมไม่ออกหนึ่งสี่ศูนย์นะ อุ้ย ถ้าออกหนึ่งสี่ศูนย์นี่คือ จึ้งนะมันจึ้งมันจึ้งมันจึ้งมันจังมันจึ้งมันจัง ไปออกเลขไอ้ไม้เมื่อวานไอ้ไม้ จับเครื่องคิดเลขอ่ะ เดี๋ยวหนูปล่อยเลยนะตัวฟันในไลฟ์นะ เดี๋ยวปล่อยตัวฟันเลยรอแป๊บเดียวหัวฟูเพราะหนูเพิ่งสระผมหนูไม่ได้ทำอะไรกับผมเลยไม่ได้ด่งได้ใดได้อะไรเลยนั่งอยู่วังปู่นี่ นั่งอยู่วังปู่ขอพรปู่ปุ้งกปุ้งกปุ้งกปู่เลยให้สี่บนล่างเลย เดี๋ยวตัวฟันหนูให้ในไลฟ์เลย ตัวฟันให้ในไลฟ์นี้เลยค่ะเดี๋ยวรอแป๊บเดียวนะคะน้องกำลังไปเอากระดาษมา เอาไปเลยตัวฟันไปวิ่งไปรูดรอก่อนเลย เล่นทุกสี่เลยขอบคุณค่ะดีใจกับทุกคนที่ได้นะคะสวัสดี สองพันหนึ่งร้อย คนดูด้วย เห็นป่ะหนูบอกเลยว่าสายวิ่งสายรูดรวย สายวิ่งสายรูดรวย confirm confirm เลย confirm คอนใจ แม่ สวัสดี สองพันหนึ่งร้อย คนดูตัวฟันเดี๋ยวให้ในไลฟ์เลยน้องกำลังแปลกระดาษเดี๋ยวปล่อยในไลฟ์เลยค่ะปล่อยตั้งแต่วันนี้เลยหวยออกวันนี้ปล่อยเลย ปล่อยเลย เสร็จแล้วบอกด้วยนะคะ สี่มาบนล่าง แล้วมันออกเลขสมายสามตัวปะ สามตัวตรง เลขอะไรศูนย์สี่หนึ่งไง
ไหนครับ อะไร ลาว
ออกเลขสมายสามตัวตรง ออกเลขลาวไอไม้สามตัวตรงเลย
เดี๋ยวมองมาหา รอก่อนรอก่อน
มา แม่แม่ แม่แม่หนูเปิดให้ในไลฟ์นี้หนูอารมณ์ดีมากเดี๋ยวหนูจะแจกข้าวตอนนี้หนูนั่งอยู่วังปู่วันนี้ไม่ได้ไปดูลิเกเพราะว่าแพ้ท้อง แพ้ท้องเลยไม่ได้ไปดูลิเกไปบ่ไหว ไปบ่ไหวก็เลยไม่ได้ไปมื้อนี้ อันนี้ไลฟ์สดหนูถูกยี่สิบดีใจด้วยค่ะสุดยอดได้สี่ ของงวดหน้าเดี๋ยวปล่อยเลยนะเดี๋ยวปล่อยเลย น้องกำลังไปเอากระดาษแป๊บเดียว มีไหมกิบกับก็ไม่มีหรอ จริงปะเนี่ย ใจร้ายใจดำจัง ใจร้ายใจดำอำมหิต
ได้ได้เปล่าล่ะ
กรีด ลือหาให้เมียหน่อย
ทำไม ไหน
อาลือหาให้หน่อย แต่เมียมี ดอก นี่คือดอกไม้งามทั้งบนล่างเลย มา เอาเลยแม่จ๋าแม่จ๋าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋ามั่นใจสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์สี่มาบนล่างเลยจ้ะแม่จ๋า สี่มาบนล่างเลยจ้ะแม่จ๋าเครื่องกำลังร้อนเลยเดี๋ยวรอแป๊บเดียวเลยค่ะเดี๋ยวปล่อยต่อเลยค่ะรัฐบาลไทยไม่รีไม่รอไม่ลาไม่เลอเลยค่ะ ไม่รีไม่รอไม่ลาไม่เลอเลยแม่รอแป๊บเดียว อย่าไปรีอย่าไปรอ อย่าไปรีอย่าไปรอเอาเม็ดเดียวหางเดียวไป เดี๋ยวปล่อยเลยในไลฟ์นี้รัฐบาลไทยงวดหน้า รัฐบาลไทยงวดหน้าปล่อยเลยในไลฟ์ใครไม่รีบหนูรีบ ปล่อยเลยค่ะรัฐบาลไทยค่ะ ลูกค่ะทุกคนไม่รีบหนูรีบค่ะหนูปล่อยเลย ต้นนี้หลังบ้านไม่หนูจ้ะ ปล่อยเลยนะหนูปล่อยเลยนะ หนูปล่อยเลยนะรัฐบาลไทยนะงวดหน้าเอากระดาษมาไม่เอากระดาษมาพอพี่ทำเองพี่ทำเองหนูไม่เออมาอันนี้มา หนูปล่อยเลยนะตัวฟันงวดหน้าไม่รอนาน ไม่ต้องรีต้องลาต้องรอ งวดหน้าที่สิบหก หนูบอกแล้วว่าใส่สีแดงแล้วมันปัง ฮะ ก็นั่นเดหรือไม่ถ้าหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยหูยกรี๊ดเลยอะ ปู่บอกค่อยๆเป็นค่อยๆไปมึงมานั่งงวดแรกอยู่เลยปู่บอกมึงต้องมานั่งทุกงวดปู่บอก สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดฟันว่ามาล้านเปอร์เซ็นต์ จบ ปล่อยเลย ปล่อยเลย มาลีมาลามารอทำไม อยากลาแม่ เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวสามตัวลงให้วันนี้เลยนะเดี๋ยวสามตัวลงให้ในกลุ่มวันนี้เลยแต่ว่าตัวฟันหนูปล่อยหน้าไลฟ์เลยนะจ๊ะ สองพันสองร้อย คนดูแคปหน้าจอค่ะ แป๊บนึงเอาไว้อย่างนี้ดีกว่าแม่กลับรูปเอานะ ไปกลับด้านเอานะ ห้ามกดลิงก์หน้าไลฟ์สดลิงก์หน้าไลฟ์สดคือมิจฉาชีพสอเสือเลขหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยคนสุดท้ายค่ะ กล่องสุ่มเครื่องรางแปดสิบแปดบาทส่งฟรีแล้วได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แนวทางลงให้ครบทุกชุดเมื่อวานคนตามเลขสมายได้สามตัวตรงเต็มเลยตอนนี้กลุ่มจะแตกแล้ว ตอนนี้ในกลุ่มจะแตกแล้วแม่ ตอนนี้ในกลุ่มหนูจะแตกแล้วแม่นี่ลูกค้าได้สามตัวตรง เอ่อการแจ้งเตือนเด้งตึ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 งเลยหนูฟันสี่ค่ะแม่จ๋าหนูฟันสี่มาบนล่างเลยค่ะมั่นใจสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์อันนี้ของงวดสิบหกสิงหาจ้ะปล่อยเลยจ้ะ งวดสิบหกสิงหาหนูปล่อยเลยจ้ะแม่รัฐบาลไทยงวดต่อไปวันที่สิบหกสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฟันห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ ปล่อยแล้วเหรอปล่อยแล้ว หวยเพิ่งออกยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะปล่อยแล้วเหรอปล่อยแล้ว รัฐบาลไทยงวดวันที่สิบหกสิงหาคมฟันห้ามาล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ สามตัวลงให้ในกลุ่มหลังลงหลังจบไลฟ์สดเลยจ้ะ จบไม่ต้องรอกันนาน อ่ะ ใช่ไหม ฮิฮิฮิไม่ต้องรอนานฮิ โอเคลงเลย เจอกันในกลุ่มนะคะทุกคนแอดมินกำลังไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มใคร เอฟ แล้วโอนแล้วแจ้งแอดมินในแชทแอดมินกำลังไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มค่ะ